สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเทศบังกลาเทศ ประเทศที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความมีชีวิตชีวา หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักประเทศนี้ดีนัก งั้นเรามาทำความรู้จักกับบังกลาเทศไปพร้อมๆกันนะครับ ภูมิหลังและที่มา บังกลาเทศตั้งอยู่ในเอเชียใต้ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ชื่อบังกลาเทศมีความหมายว่า ประเทศแห่งชาวเบงกอล ซึ่งสะท้อนถึงกลุ่มชาติพันธุ์หลักที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ ช่วงเวลาสำคัญ ในอดีต บังกลาเทศเคยเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียก่อนการแบ่งแยกประเทศ และเป็นส่วนหนึ่งของปากีสถาน ในชื่อ ปากีสถานตะวันตก เหตุการณ์สำคัญคือการทำสงครามประกาศอิสรภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นผลมาจากการต่อสู้เพื่อสิทธิในการใช้ภาษาเบงกาลี และการได้รับความเป็นธรรมจากปากีสถานตะวันตก สงครามครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของชาวเบงกอล และการกำเนิดประเทศบังกลาเทศในที่สุด บุคคลสำคัญ ผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งประเทศคือ ชีคมูจิบู รอมาน หรือที่รู้จักกันในนาม บิดาแห่งชาติ เขาเป็นผู้นำขบวนการชาตินิยมเบงกาลี และเป็นประธานาธิบดีคนแรกของบังกลาเทศ วัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมของบังกลาเทศมีความหลากหลาย และผสมผสานระหว่างอิทธิพลของอินเดีย เปอร์เซีย และตะวันออกกลาง ภาษาเบงกาลีเป็นภาษาราชการ และยังมีวรรณกรรม ศิลปะ และดนตรีที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เช่น ดนตรีระบีสังกีตของรบินทรนาถฐากูร ซึ่งเป็นนักเขียนและนักกวีชื่อก้องโลก สภาพภูมิประเทศและเศรษฐกิจ บังกลาเทศมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มปากแม่น้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดจากการบรรจบกันของแม่น้ำสำคัญสามสาย คือ แม่น้ำคงคา พรหมบุตร และแม่คนา ทำให้มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าวและปอกระเจา ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญในอดีต ปัจจุบันเศรษฐกิจของบังกลาเทศเติบโตอย่างรวดเร็ว จากการส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศ การเมืองการปกครอง บังกลาเทศปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแห่งรัฐ และนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล สรุปจุดเด่นของประเทศบังกลาเทศ เรามาสรุปจุดเด่นของบังกลาเทศกันเป็นข้อๆ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ภาษาและวัฒนธรรม ใช้ภาษาเบงกาลีเป็นภาษาราชการ และมีรากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง เศรษฐกิจ พึ่งพาการส่งออกสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเป็นหลัก ทำให้เศรษฐกิจมีการเติบโตที่น่าจับตามอง ประชากร มีจำนวนประชากรหนาแน่นเป็นอันดับที่ แปด ของโลก และมีประชากรเกือบทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลาม ภูมิศาสตร์ มีพรมแดนติดกับอินเดียทางเหนือ ตะวันออก และตะวันตก ส่วนทางใต้ติดกับอ่าวเบงกอลทำให้เป็นประเทศที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มเกือบทั้งหมด การศึกษา ถึงแม้จะเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่บังกลาเทศมีความพยายามอย่างมากในการพัฒนาคุณภาพประชากรและการศึกษา เมืองหลวง กรุงธากาเป็นเมืองหลวงที่มีความคึกคัก และเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและเศรษฐกิจ สกุลเงิน ใช้สกุลเงินตากา ข้อมูลพื้นฐานอื่น ๆ ของบังกลาเทศ วันชาติ ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน จี ดี พี สี่แสนสี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันยี่สิบสาม การส่งออก สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเป็นสินค้าส่งออกหลัก ผู้นำประธานาธิบดีคนปัจจุบันชื่อ โมฮัมเหม็ด ชาฮาบุดดิน และนายกรัฐมนตรีชื่อ เชคฮาซินา การก่อตั้ง สิบหก ธันวาคม คศ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ศาสนา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม สรุปแล้วบังกลาเทศเป็นประเทศที่น่าสนใจ มีประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อเอกราชที่แข็งแกร่ง และเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต หากมีโอกาสก็อยากให้ทุกท่านได้ไปสัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวบังกลาเทศด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเรื่องราวของประเทศบังกลาเทศไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ